สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ แอร์ค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนนะครับอีกเช่นเคยนะฮะคุยข่าวบันเทิงฮะวันนี้ประจำวันที่
ค่ะ
15 เมษายนนะฮะก็เป็นใครหลาย ๆ คนก็ยังที่จะ อยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นั่นเองนะครับช่วงนี้นะก็หลาย
ใช่แล้ว
ๆ คนว่าลากันทั้งอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะฮะ
เออลายาวเลยตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง อีกอาทิตย์หนึ่งยาวไป
เพราะว่าจริง ๆ ช่วงนี้ก็หลาย ๆ ที่ยังมีเล่นกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าหลาย
เล่นอยู่
ๆ คนว่ามันก็จะมีอีกบางที่ที่ว่าก็เล่นไหล ๆ ยาว ๆ กันไปนะฮะเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันแต่ว่าวันนี้เหมือนเดิมครับเรามีข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าเป็นข่าวของคุณน้ำฝนพัชรินนะฮะคุณอาร์ตพศุตม์นะฮะคุณตั๊กมงกตกับเจ้าสัวบุญชัยนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าสำหรับข่าวของคุณน้ำฝนพัชรินและกันล่าสุดหลังจากที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าคาลังคาซังมานานนาน
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ คาราคาซัง
คาลังคาซัง <laughs> คาลังคาซังมานานเหมือนกันนะฮะก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าคุณน้ำฝนพัชรินก็เลิกกับคุณอาร์ตพศุตม์ไป
ใช
สัก่ระยะหนึ่งแล้วนะฮะล่าสุดก็ออกมายอมรับประมาณว่ามีคนดูใจมีคนคุยแล้วซึ่งคุณอาร์ตเขาก็บอกว่าก็ยินดีด้วยนะคร
อ่า ครั
บัที่ได้เจอคนที่ดีแล้วก็คนที่มีตังค์คร
บ ครั
บั
บ
ประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่จบเพียงแค่เท่านี้ครับ
ใช่
เขาบอกว่ามีคนไปขุดคุยมาประมาณว่าคนที่หนุ่มคนใหม่ที่ดูใจกับคุณน้ำฝนอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นแฟนเก่าของคุณแพทณปภานางเอกร่วมช่อง
อ่า อืม
เอาสิ
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตทีนี้
อยู่ดีๆอยู่ดีๆฮะอ้าวเฮ้ยกลายเป็นคนเจอคนมีเจ้าของ
อืม
แต่จริงๆเขาก็เลิกกันไปแล้วนะ
เออแต่เขาเลิกกันไปแล้ว
ก็ไม่เกี่ยวครับน้ำฝนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะพี่เขาก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะเฉยๆ
อืม ครับ
ฝนก็เคยมีแฟนเก่านะฮะคนอื่นก็เคยมีแฟนเก่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะส่วนตัวนี่คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับและที่มันคือตอนนี้คือฝนเพิ่งกำลังเริ่มต้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพิ่งเริ่มต้นคุยกับพี่เขา
อืม
ฝนไม่ได้มองว่าอดีตเขาเป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็คบใครมาก่อนมองที่ว่าปัจจุบันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็พอ
อืม อืม happy มีความสุข
จริงอันนี้เรื่องจริงนะคือถ้าเรามองย้อนไปมันคงไม่ดีนะ
โอ้โห ถ้าเราไปขุดคุยผู้ชายของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ไม่โอเคปะ
หยุด ใช่ปะ มันคงไม่โอเคเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็คือปล่อยให้มันผ่านไปอยู่กับปัจจุบัน
เออ ใช่
ที่ดีที่สุดดีกว่านะครับรวมไปถึงที่บอกว่าก่อนที่คุยเนี่ยทราบหรือเปล่าดีกว่า
ค่ะ อืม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 
ต้องถามว่าทราบไหมว่าพี่เขาเคยเป็นแฟนกับคุณแพทณปภานะบอกจริงๆแล้วไม่ทราบนะคะ
เป็นแฟนณปภา เออ
คือว่าไม่เคยรู้มาก่อนอย่างนี้ก็
ใช่
ในความรู้สึกพี่ว่าโอเคนะ
แต่ก็ไม่มีใครมาบอกไหมพี่เต้ยพี่เต้ยเป็นแฟนเก่าใครมาก่อนเนี่ยเออภรรยาพี่เต้ยจะถามไหม
เออ เฮ้ย ก็คงไม่ถามหรอกแต่อยู่ที่ว่าบางทีสังคมอาจจะค่อนข้างเล็กๆเราอาจจะเห็นสมมติน้องแอร์คบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเลิกกันไปปุ๊บอยู่ดีพี่ก็มาจีบน้องแอร์
เออ อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีคนเราเห็นกันแต่นี่ว่าเขาก็ไม่
เออ เขาเป็นดาราด้วยมะทุกคนก็เลยสนใจเนาะ
แล้วเขาไม่เห็นกันหรือว่าตอนนั้นคุณแพทอาจจะคบแบบว่าไม่ได้เปิดตัวเปล่า
เออเป็นไปได้
ช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เปิดตัวอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีการต้องการแบบว่ามีการเคลียร์หรือคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งไหมเขาบอกว่าอ๋อไม่มีเลยเขาบอกว่าฝนกับแพทเนี่ยนะฮะก็ไม่มีปัญหากัน
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
100% นะฮะสามารถร่วมงานกันได้อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงหลายๆคนงงว่าเฮ้ยคุณน้ำฝนเนี่ยไปรู้จักกับฝ่ายชาย
อืม ได้ยังไง
<laughs> ได้ยังไง
อืม
นะเขาบอกว่ารู้จักกับว่าเป็นเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเพื่อนในกลุ่ม
เออ
ก็เลยรู้จักกันก็เลยมีโอกาสได้คุยกันนะครับรวมไปถึงก็ว่ากดดันหรือเปล่าหลายๆคนว่าตั้งแต่เริ่มคบเนี่ยปุ๊บ
ค่ะ อือหือ อืม
เฮ้ยคนจับตามองนะ
จับตามองมาก
ฮะเขาบอกจริงๆแล้วไม่กดดันก็คือใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อือหือ
นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช่
เท่านั้นเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงหลังเป็นข่าวเนี่ยมีผู้ใหญ่เตือนบ้างหรือเปล่าเพราะว่าช่วงปลายปีควบต้นปีมานี่แบบ
เออ อืม ข่าวเยอะเหลือเกินผู้หญิงคนนี
กับ ใช่ไหมฮะเขาบอกจริงๆแล้วผู้ใหญ่เขาคงไม่เตือนหรอกเพราะคือผู้ใหญ่เขาน่าจะดูแบบว่าห่างๆมากกว่าเรื่องของความรักไม่ใช่เรื่องแบบคอขาดบาดตาย
้ อืม ใช่ อืม
จนเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องลงมาแบบว่า
ใช่
เฮ้ย
บังคับกันไม่ได้ด้วยนะพี่เต้ย
เบาๆหน่อยนะไม่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
<laughs> อะไรเบาๆหน่อยวะ
ไม่ใช่ว่าคบกันไงว่าให้มันอยู่ใน
เอาเหรอ ให้อยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเค
แบบว่าอยู่ในลู่อยู่ในทาง
เออเออเออโอเคโอเคเอาให้รอดเอาให้รอด
ประมาณนี้นะ รวมไปถึงก็บอกว่าณตอนนี้คือความสัมพันธ์เป็นยังไงนะครับความสัมพันธ์บอกว่าดีขึ้นค่ะราบรื่นมีความสุขมากค่ะ
<laughs> อ่า ค่ะ
พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปไม่ว่าจะเจอข่าวอะไรเข้ามาก็ตามนะครับรวมไปถึง
อืม อืม
ประทับใจอะไรฝ่ายชายก็บอกว่าจริงๆแล้วความเข้าใจฝนเนี่ยคุยกันแล้วมีความสุข
ค่ะ อ
อีกอย่างคือืพี่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็มีตังค์ด้วยนะฮะ
ม อืม เอ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เติมให้อันนี้เติมให้ไม่เกี่ยวว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมีฐานะทางสังคมก็โอเคอยู่เหมือนกั่นแต่ว่าอยู่ที่ความสุขมากกว่าอยู่แล้วมีความสุขเนี่ยอยู่ไปเถอะครับแต่ว่า
อันนี้เติมเอง ใช เออ อืม ใช่
ถ้ามีเงินเป็นพันล้านอยู่แล้วไม่มีความสุขอย่าไปอยู่เลยไม่ความรู้สึกนะทนได้อะคงทนได้ตอนแรกๆนะทนได้ตอนแรกๆนะแต่พอมันทนได้สักระยะหนึ่งปุ๊บเงินพันล้านแม่งก็ไม่สนใจแล้วว่าเงินหมดเลยใช่ไหมทำไมครับทำไมครับ
เออ ทำไม อ่าจริงจริงจริง ไม่ ใช่เปล่า เดี๋ยวเข้าตัว อ้าวหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
มาเรื่องของคุณอาร์ตพศุตม์บ้างเมื่อกี้คุณน้ำฝนเขาพูดไปแล้วทีนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปเจอคุณอาร์ตพศุตม์ที่งานงานหนึ่งเขาก็เลยถามว่ารู้หรือเปล่าคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณน้ำฝนพัชรินเนี่ยอดีตคนรักเนี่ยไปคบกับเหมือนกับว่าเป็นแฟนเก่าของคุณแพทณปภา
อืม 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 อืม
พี่อาร์ตของเราบอกอย่างนี้เลยค่ะบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ทราบค่ะถ้าอยากจะรู้เนี่ยไปถามเจ้าตัวดีกว่าไหม
อืม เฮ้ยเขาพูดขาดแล้วเหรอพี่อาร์ตเนี่ย
หนูเองค่ะหนูค่ะหนูเป็นค่ะ
อ๋อ ตกใจ ว่า หรือว่าเปลี่ยนเลยหรือว่าเปลี่ยนแล้ว
เป็นสาวเลย <laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเก่าเนี่ยเป็นแฟนเก่าของคุณแพทเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะออกมาพูดเองนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ อืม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 
โดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าส่วนตัวเลยเนี่ยก็ไม่รู้จักแต่ว่าไม่ขอพูดถึงดีกว่าอยู่เฉยๆแบบนี้ดีกว่าค่ะให้เป็นเรื่องของเขาไปนะคะรวมไปถึงที่ว่าตอนที่เขาจะคบกันเนี่ยเคยคุณน้ำฝนเนี่ยเคยมาปรึกษาอะไรบ้างไหมเขาบอกว่าไม่ค่ะ
อืม
ไม่ครับ
ไหมครับ
ไม่ครับไม่เคยเจอหน้าไม่เคยรู้จักแล้วก็กับน้ำฝนเนี่ยตอนนั้นก็เลิกกันแล้วอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าพาดหัวข่าวเนี่ยว่าพาดก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาแล้วหลายๆคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยรู้จักกันเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่อาร์ตของเราบอกว่าไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วก็งงเหมือนกันกับพาดหัวข่าวที่ออกมาที่สำคัญกับว่ามีเวลามีข่าวเนี่ยมักจะเหมือนกับว่าโดนพาดพิงมาทางพี่อาร์ตตลอดเลยอะไรเงี้ยเบื่อบ้างไหมเขาบอกว่าไม่เบื่อครับผมว่าเขาเนี่ยมีสมองเขาคิดว่าผมเนี่ยไม่ได้แฉอะไรเอ๊ะเหมือนไปด่าเขาไหมหรืออะไร
อืม ครับ อืม อืม อ๋อ ก็ไม่ได้แฉอะไรนะจริงๆก็เขาก็
เออ
ไม่ได้บอกหรือไม่ได้พูดคือตอนนั้นจำได้ว่าเคยคุยกับคุณอาร์ตพศุตม์นอกรอบประมาณนี้นะข่าวคุยกันเขาบอกประมาณว่าพี่ๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า
อืม อืม อืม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  ใช่
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแต่ว่า
อืม ใช่
เราไม่รู้จักนะ
เออ
<laughs> เราไม่
เราไม่รู้จักอ่ะถามต่อดีกว่าว่าแล้วมีการได้คุยเรื่องนี้กับคุณน้ำฝนบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้คุยเลยค่ะถ้าเกิดว่าได้อ่านข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้ว่าน้ำฝนเนี่ยพูดไปหมดแล้วแล้วก็ส่วนที่เขาออกมาพูดวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะย้ำอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยรู้จักกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่านักข่าวก็เลยถามว่าเฮ้ยเหมือนพูดแบบนี้รู้สึกมีอารมณ์โกรธหรือเปล่าเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำจริงๆแล้วเอาไปเขียนข่าวว่าผมทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าก็ค่อนข้างโกรธเหมือนกันนะก็ออกมายอมรับว่ามีอารมณ์บ้างเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม อืม มีอารมณ์โกรธใช่ไหม
อารมณ์โกรธสิอารมณ์อะไรพี่เต้ย
อ๋อ ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วแบบว่าเงาเงาอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
นั่นพี่เต้ยละ
อ่ะต่อ
อ่ะสุดท้ายเขาบอกว่าตั้งแต่มีกระแสออกมาค่ะบอกว่าได้ติดต่อคุณน้ำฝนบ้างไหมเขาบอกว่าไม่เลยตั้งแต่เลิกกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ติดต่อกันแล้วก็ไม่รู้จะคุยกันไปทำไมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรจะให้พูดเรื่องแฟนเก่าเนี่ยมันก็คงไม่ใช่
อืม ครับ อืม เนาะของคือมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปดีกว่าแต่จริงๆแล้วพี่เคยลองสังเกตดูนะฮะเรื่องของความรักเนี่ยตอนที่คบกันนะ
ปล่อยให้มันผ่านไป อืม
ไกลขนาดไหนเนี่ยไปหากันได้นะ
จริง
แต่พอเลิกกันปุ๊บแม่งดูไกล
เฉียด
ไกลกันมากไกลกันแบบว่าแทบจะไม่เคยเจอกันเลยนะตอนที่คบกันนี่อยู่ข้ามโลกก็จะไปหากันแต่พอเลิกกันปุ๊บโอ้โห
ใช่ แค่เฉียดยังไม่ไปเลย
มันไกลเป็นไกลชีวิตไกลมากนะฮะ
เอ๊ะเหมือนเข้าเรื่องตัวเองพี่เต้ย
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ไปเลยคุณตั๊กเลย
มาอีกหนึ่งคู่ดีกว่าคู่นี้บอกว่าเอาแบบสมหวังกันบ้างดีกว่าแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่
ค่ะ
happy ending สักทีเดียว
ทำไมอีกล่ะ
นะคะสำหรับคู่ของคุณตั๊กบงกชกับคุณเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงกุล
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าอย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้
อืม
มีข่าวออกมาแล้วว่าคุณตั๊กบงกชนะครับโพสต์รูปในอินสตาแกรมฮะเป็นเช็คครับ
ค่ะ อืม
มูลค่า50ล้านบาท
ใช่
อันนี้ไม่ได้ทำบุญนะอันนี้ให้แม่
ให้แม่
อันนี้ให้แม่จริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงที่บอกว่ามีข่าวว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยไม่ให้แม่เล็กนะฮะมาเยี่ยมหลานที่บ้านด้วยง่ายคือไม่ให้มาเหยียบบ้านเลยล่ะ
อืม ค่ะ โอ้โห
ไม่ให้มาเหยียบบ้านไม่ให้มาเยี่ยมหลานชายรักสุดที่รักของเขาเนี่ย
อืมอืม อือหือ
ไม่ให้เยี่ยมเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห เรื่องนี้ไม่จริง
ใช่
ไม่จริงอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยนะฮะเขาเนี่ย ทุกวันนี้ยังไปซื้อยาให้กับคุณแม่เล็กอยู่เลย
อืม
หมายถึงคุณเจ้าสัวนะเขาบอกว่าเขาก็อยากให้คุณแม่เล็กเนี่ยบอกว่ามีสุขภาพดี
อือหือ ใช่สุขภาพแข็งแรง
เป็น อยู่กับเขาไปนานๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ซีเรียสนะ
อืม อืม
ว่าถ้าคนจะมองนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าอยู่ที่คนมองดีกว่า
อือฮึ
นานาจิตตังคือจะไปครับจะไปบังคับให้ใครมามองแบบเฮ้ยต้องมองแบบนี้นะต้องมองแบบนี้นะมันไม่ได้
เออจริง อืม ไม่ได้
อยู่ที่มุมมองแต่ละคนก็ถ้าเขามองแบบนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไป
ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปเป็นเรื่องของเขา
อ่า
ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับตรงที่บอกว่า
ค่ะ
ให้แม่50 ล้านเนี่ยจริงหรือเปล่าก็ตาก็บอกว่าก็ยอมรับว่าจริงเขาบอกจริงๆเนี่ยอยากให้คุณแม่มานานแล้ว
อืม อืมอืม ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันพร้อมละ
อือหือ
พร้อมที่จะเป็นการตอบแทนพระคุณแม่
เออ
โอ้โห 50 ล้านนะครับ
ดีนะเป็นลูกที่ดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆก็ณตอนนี้คือเขาก็พร้อม
จริงก็พร้อมแล้วจริง
จริงทุกอย่างมันพร้อมก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เห็นว่ากำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่
อื
นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ภาพยนตร์ธรรมดาเป็นภาพยนตร์บู๊ครับเอาสิหลังจากที่ห่างหายไปโอ้โห
ม อ๋อ สักพักกับจันดาราไหมอืม
ถูกต้องคือณตอนนี้ ลูกเขาก็ประมาณ6 เดือนแล้ว 6-7 เดือนนะครับหายไปโอ้โหเกือบปีหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ปีหน้ารับรองว่าได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มันคือเจ้าสัวบอกว่าไม่หวงเพราะว่าเจ้าสัวเนี่ยชอบดูหนังอยู่แล้ว
อืม ใช่ ค่ะ อืม <laughs> ฮิ
และหนังบูบูเนี่ยชอบอยู่แต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องบอกว่าดูแลรักษาสุขภาพนะฮะดูแลร่างกายสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ให้จะเป็นการกลับมาแล้วก็โอเคดูนะกลับมาบูนะ
อืม โอ้ฟิตร่างกายเนอะ
คือเมื่อก่อน เราดูคุณตักออกแนวแบบว่าค่อนข้างลุยอ่ะ
ใช่
ลุยนะฮะแต่ว่า
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเซ็กซี่นะช่วงหลังๆเนาะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็แบบว่ามา drop มาเป็นคุณแม่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบู๊อีกแล้วก็เขาบอกว่าเร็วๆนี้ก็จะมีหนังทำบริษัทหนัง
อืม อืม อืม
ของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวก็รอใช่ไหมมี
เออ รอโอ้ยมีทุนอยู่แล้ว
ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะฮะก็รอติดตามละกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไว สม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะ หุ่นดี firm ค่ะ ดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่ม